สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้มากับอาการก๊อกรั่วหรือน้ำหยดตลอดเวลานะครับก็คือปิดสนิทแล้วยังไงก็หยดนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยปิดสนิทแล้วนะครับน้ำก็จะหยดอยู่ตลอดเวลา ไอ้ตัวเนี้ยก็คือถ้าเราไม่เคยถอดมันจะแน่นนิดนึงนะครับ มันก็จะมีพวกหินปูนหินอะไรจับมันจะแน่นนิดนึงแล้วหาอะไรงัดออกมานะครับ แล้วตรงนี้ก็หมุนออก เนี่ยนะครับก็จะเห็นเป็นวาล์วทองเหลืองนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็ถ้าใครมีประแจตามเบอร์มันก็ใช้ได้นะครับถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นพวกคีมพวกนี้นะครับ หมุนทวนเข็มนะครับ เนี่ยก็จะมีน้ำคาท่ออยู่หน่อยๆนะครับ แต่ที่น้ำรั่วน้ำซึมส่วนมากมาจากเนี่ย ยางนี่นะครับ ก็คือยางมันสึกยางมันบี้มันแบนไปนะครับ น้ำก็จะเล็ดลอดออกมาทางนี้นะครับมันก็จะทำให้น้ำไหลหยดตลอดเวลานะครับ เราก็เอาตัวนี้ วางทาบเลยนะครับ แล้วเราก็วาดวงกลมนะครับ ก็พอดีเดี๋ยวเราตัดตามนี้เลยนะครับ เราก็พยายามตัดให้กลมที่สุดนะครับ ตัดให้เป็นรูก่อน นะ ได้นะครับรูก็ใกล้เคียงนะครับเนี่ย ได้แล้วนะครับ อันนี้ตัวนี้เดี๋ยวเราจะยัดใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไปข้างในก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูใกล้ๆว่าข้างในเป็นไงนะครับ
นี่นะครับอย่างที่เห็นนะครับเนี่ยลูกยางมันเข้าบ่ามาแล้วนะครับ
เมื่อข้างในขันไปเรียบร้อยนะครับข้างในตัวรองแหวนไปเรียบร้อย เราก็ขันกลับเข้าที่เดิม ขันให้แน่นเลยนะครับ เนี่ยเราขันเข้าสุดแล้วนะครับจะเห็นว่าสุดแล้ว แล้วเราก็ประกอบเข้าตามเดิมนะครับ เราตามเดิมนะครับตามเดิมมันตั้งอยู่ขนาดนี้นะครับแล้วก็ นี่นะครับหลังจากการซ่อมไปนะครับก็น้ำไม่หยดแล้วนะครับนิ่งสนิทนี่นะครับ ไม่หยดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดวาล์วให้ดูนะครับว่าน้ำจะไหลไหมนะครับ นะครับเปิดวาล์วนะครับน้ำไหลปกตินะครับ เดี๋ยวผมลองดูสักพักเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองปิดวาล์วให้ดูนะครับผมปิดวาล์วแล้ว นี่นะครับ ดูมันจะหยดไหมนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำค้างท่อให้หมดก่อน ผมสะบัดท่อก่อน จะได้เห็นเร็วๆนะครับ จากตอนแรกนะครับที่ตอนแรกที่เรามาดูกันน้ำหยดตลอดเวลานะครับติ้งติ้งติ้งตลอดเวลานะครับเนี่ยตอนนี้ไม่หยดแล้วนะครับนิ่งสนิทเลยนะครับ